สำหรับคลิปนี้ก็มาดูชาวบ้านนะครับ ช่วยเหลือกัน เอาวัวขึ้น จากสระนะครับนะฮะตอนนี้กำลังอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าเขาช่วยเหลือกันยังไง ครับ วัวตกสระครับ
เงา
เอาไปเลยตัวไหนเพจตัวนี้เขาเอาตัวนี้แหละ ปล่อยเลย เอาไปคือเก่าตัวนี้ได้ตัวนี้แหละ เอา เอา มาเลยมันจะเหยื่อมันจะมีเจ็บมือเนาะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
รอนามัน
มันเจ็บแต่มันถูก
เจ็บแน่นอน ครับ มันเนินมาวันนี้เจ้าวันนรกได้อยู่
ขาหน้าฝั่งทั้งผีมันพับเหรอ
ลงอีแล้วเนาะลงอีแล้วเนาะเจ้าค่ะโอ้ย
เอาซื้อมาทุกเดือนไหม
เอานี่เอานี่ซ้อนมานี่นี่ นี่ซ้อนมาไป
เอาเอา เอาไปคามันแล้ว เพเพยังไม่ได้จับตัวนี้ดึงตูมาอีนี่ ตายพันนี่ปล่อยงานปล่อยไปโคตรโคตรวัดคนมาได้
ติดแหละ
มันย่อมันแหละ
เอาซื้อตัวนั้นมาเอาซื้อตัวนี้ไปผูก
กัดเถอะ
วันนี้เรามาให้กำลังใจนะครับ
พี่ดึงขาหน้าขาหลังมันไปอยู่
ชาวบ้านเอาวัวติดลมขึ้น
ถ้าดึงตัวหน้าขึ้นได้ขาตัวหน้าขึ้นได้มันไหลแล้ว ข้างหลังนี่มันหึ้นอยู่มันย่อเมื่อกี้นะ
ดีเลยเป็นไง
อันนี้
ทางน้ำเพื่อนนี่ โอ้นี่มาทางน้ำเพื่อน ทางน้ำอ่ะ น้ำเต็มไหน
เหตุเกิดที่บ้านโพนาไก่นะครับ
ขาหลังมันขึ้นแล้วแต่ขาหน้า
ขาลัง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 
ชาวบ้านประมาณ
เขาดึงตัวหน้าได้ครับ
ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ มาช่วยกัน เอาวัวขึ้นจากสระนะครับ
พี่เอาแต่ขาหน้าเนี่ยเพราะว่าขาหลังมันลอยมาแล้วพี่นี่กะเพราะตัวหน้ามันนิกฮะ
ไม่ไปสอนหามเลยบาท มัดมันตกนะ
แม่วัวก็แก่แล้ว
ต้นเอาต้นยาวไว้ มัดประมาณ ต้นหนึ่ง ต้นยาวต้นหนึ่งนะให้ดึงต้นเดียวโลด ต้นยาวเลยนะ
ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ เจ้าหน้าที่แล้วนี่โง่โง่โง่ลมนี่เจ้าหน้าที่แล้วนี่
ชั่วโมงเหรอ
อ๋อ
ชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงเลย
ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงนะครับ ไปรษณีย์ก็มาช่วยนะครับ <laughs>
หามเลยผูกกันหามสู้ๆนะ
วัวตกสระครับพี่น้องวัวตกสระ
ดึงดึงเลยถ้าดึงตัวนี้มันก็ได้มันตวัดเขามัน
อ๋อทำละละโพดนะฮะมันย่านโพดเอาสิ
เอามาทำแน่นโหลด
สภาพก็อ่อนแรง
เอาเอาอยู่บ่ทางน้ำเอาอยู่บ่น้ำ
เอาไปเลยทีนี้จังหวะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
ก็ออกแรงเหมือนกันครับออกแรงใจช่วยนะครับ
ลงมา ลงไปลงมามาตัวหาลงมา
โอ้โหน่าสงสารวัวมากครับพี่น้อง
ปล่อยไม่ไม้มันตายแล้วมันตาย
นี่ก็เป็นความสามัคคีของชาวบ้านนะครับก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับใครเดือดร้อนก็ช่วยเหลืออย่างนี้แหละครับ เอาครับกำลังขึ้นมาได้แล้วครับ อย่าขวางหน้าวัวนะครับเดี๋ยวมันจะวิ่ง
เอาจอยจะมาไหนครับจอยจะมาไหนข้างใน ไปไปไปพุทธไปพุทธเลย
เอาขึ้นไป
วัวก็เป็นวัววัวแก่นะครับวัวแก่มากนะครับ
เอาขึ้นไปมันเก็บไปละมัน
เออมันนอนแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวมันก็ดีมวยแต่กูเมย
เอาสีมาตะมา จังหวะสีมือ สีมือ
เออ
รัก รักเลย
คุณยายก็มานะครับแต่ว่ามานั่งให้กำลังใจครับคุณยาย
เอาดอน ดึงแข่งหนาวเบิ่งมาแข่งหน้านะดึงมากมามันนอนพอดีแข่งเคาน์เตอร์หัก
ครับขอบคุณไปรษณีย์ครับก็มาช่วยนะครับไปรษณีย์
นี่เป็นของ
อันนี้เหตุเกิดขึ้นที่บ้านโพนาไก่นะครับตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
โบตั้งกับปุ๊บ
แม่วัว แม่วัวพี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่แม่วัวตัวนี้
สามร้อย
สามร้อยขึ้น
สามร้อยกว่านิดๆครับ
ประมาณสามร้อยกว่ากว่ากิโลกรัมนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันจอยมันแห้งแล้ง
แห้งแล้งแก่ด้วยใช่ไหมครับ
มันไม่จอย
แก่แก่ด้วย
ถ้ามันไม่จอยมันสมบูรณ์แบบมันก็ตกไปประมาณสี่ร้อยกว่ากิโล
อ๋อ
แต่นี่มันจอยมันผอมแห้ง
ชาวบ้าน
แรงเลยน้อย
อายุกี่ปีแล้วครับงัวตัวนี้
ประมาณเจ็ดถึงแปดครับ
ประมาณเจ็ดแปดปีนะครับ ก็ชาวบ้านนะครับนี่มาทั้งหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็ประมาณ ฮะจากจากจากหลังคาเรือนว่าบ้านพ้นเนี่ย หกสิบแปดหลังคาเรือนก็ก็นอกนั้นก็ลูกๆหลานๆก็ไม่อยู่ ครับ ก็ ก็มาช่วยเหลือกันเท่าที่มาได้นะครับ
ปล่อยปล่อยเสือเข้าผมนู้ปล่อยเสือเข้าผมนู้ เข้าเข่งเข้าเข่งปล่อยปล่อยมันตั้งหัว
จะลุกได้หรือเปล่าครับ
ปล่อยมาเลยปล่อยเลย ปล่อยมันเออมันตั้งหัวขึ้นมา
นี่ต้องมัดมันเนาะมันมีนั่นเนาะ
วัววัววัวใครครับเนี่ยวัวใครครับ
หัวมันคอมันเชิงไปแล้วมันลุก
งัวนายแดงคนพรม
ฮะ
ได้
นายแดงคนพรม
เออ
วัวนายแดง
ครับนายแดงคนพรม
นายแดงคนทมจะเลยเจ้าของ
นู่นไง
นี่เอาเสื้อเอามาพ่านตัวนี้ไว้นี่
อ๋อ นี่ครับพี่พี่เจ้าของวัว
กับเงาไม้นี่กับเงาไม้นี่มีมันปูดออกมานะดีโง่มาตั้งตั้งหัวขึ้นนี่แล้ว
ลูกเขยลุงเข็มลูกเขยลุงเข็ม คนลำคนลำพูน
มันจะไปดึงหิ้วไอ้นั่นเลย
ครับ พี่แดงนะฮะนามสกุลอะไรนะพี่อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวหากูเอา
คนพรมคนพรม
คนพรม
บาทเดียวเลย
คนพรม
คน
คอจะแข็งคอจะแข็งใจเย็น
คนนะคอควายนะ
คนพรม
คนพรม
ใจเย็นฮันดี
ครับผม
อ่าพี่แดงคนพรมนะครับเอาละครับปรบมือนะครับยืนได้แล้วครับปรบมือหน่อย
ไปหิ้วเสือเสือ เออ
เอาละครับตาขวางนะครับ
ผ่านผ่านผ่าน อ่า
คนผมมานะพี่ผม
เอ๊ะ
บอยบอยบอยมาพี่
เฮาหาประตูมาผีได้มันน่ะมาหาลูก
จูงเอาจูงเอาประคองเอา
นี่นี่มาพี่เลยมา
เอาละครับเจ้าของวัวนะครับพี่
ตาพี่บอก ตัวนี้ตา
พี่แดงคนพรมนะครับ
ประคองไปประคองไปอย่าไปเคอโพนเด้อ
จากจังหวัดลำพูนนะครับมาเป็นเขยที่นี่เลี้ยงวัว
มันลุกไปเที่ยวซะซื่อๆ
เอาครับช่วยเหลือชีวิตโคได้แล้วนะครับตอนนี้
ช่วยเหลือได้แล้วหนึ่งชีวิต
ความแห้งแล้ง
ไม่ดอก
ตกสระนะครับคาดว่าเขา
เดี๋ยวนี้หาเนาะคือในวิธีนะ
คาดว่าเขาหิวน้ำนะครับหิวน้ำ มากินน้ำที่บริเวณสระก็ยังพอได้กินอยู่นะครับแต่ว่าติด
ลึกมันลึกอ่ะ
ติดลมขึ้นไม่ได้นะครับ
ยาเพิ่นยังไม่ได้กินข้าวได้เพเลย ยาน้ำเพิ่นยังไม่ได้กิน
เอาใครใครมาเห็นก่อนเนี่ยใครมาเห็นก่อน
เจ้าของ
อ๋อเจ้าของ
เจ้าของแก
อ๋อเจ้าของวัว
เจ้าของวัวมาเห็นก่อนแล้วก็ได้แจ้งให้กับ อ่า ได้แจ้งเพื่อนบ้านนะครับได้แจ้งเพื่อนบ้านมาช่วย ครับไปแล้วครับ
กำลัง
มันมันมีได้ซอยตัวเอง
ลอยคือลง
นี่นี่คือทีมงานนะครับทีม
ลงไปครับพี่ยังไม่ได้หอนขี้ดิน
ทีมงานนะครับพี่พี่พี่เพศนะครับพี่เพศผู้ช่วย
ตบด่ากันกี่เลยฮะ
ผู้ช่วยบ้านโพนาไก่นะครับ
ดีแห้งไม่เอาเลย
แล้วก็พี่ๆหลายๆคน อ่านะครับก็เป็นว่าช่วยเหลือแม่วัวไว้ได้นะครับแม่วัวของคุณพี่แดงคนพรมนะครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังช่วยเหลือกันเหมือนเดิมนะครับ ในสระนี้ก็ท่าทางจะมีปลาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะเอาแหมาลง เอาละครับภารกิจช่วยเหลือชีวิตแม่โคของพี่แดงคนพรมโดยชาวบ้านโพนาไก่ก็ เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับที่มาช่วยกันก็หลังจากจากเสร็จภารกิจก็กลับบ้านนะครับไปทำธุรกิจส่วนตัวบ้านใครบ้านมัน
คนมีลายอีหลีกับหุ่นได้
โอ้ยคนมีลายขึ้นไม่ได้มันสั้นเลย
ไป ไป
โอเคท้ายแล้วคิดสุดยอดเลยคิดเองเด่นเลย สุดยอดคิดเนี่ยสุดยอด
เดี๋ยวมา มาเอาเขากินตะพี
ครับวันนี้ก็เป็นเถียงนาทรงโมเดิร์นเด้อ
แล้วก็คือที่เห็นหมดลงจะลงเลย มันลงตะคุณแม่มาแล้วก็ตัวนี้มันอยากกินน้ำแล้วก็ แม่มันโซกโลกลงมามันก็ลบลงมาให้เลย มันจะโซนเดียวกันเลย
เป็นไงครับเมื่อยปะ
เมื่อยครับเมื่อย
เมื่อยขนาด
ครับ ผลสำเร็จครับ
ดำไม่ได้เรียกโง่จ่อย
เตะอีโตมันล่มลงไปอ่ะ
ครับนี่ก็เป็นเถียงนานะครับ ก็มีสระบริเวณรอบๆนะครับ มีแคร่นั่งด้วยนะครับ นะครับ
เบิ่งบอลมันนั่น
นี่ครับวิถีชาวบ้านครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ
จนเลวเมื่อล่ะบอล
เถียงนาญาติพี่น้องเดียวกันนี่แหละครับ
ครับเถียงนาญาติพี่น้องเดียวกันนะครับ โอ้โห นี่เป็นเถียงนานะครับทำอย่างดีเลย ทรงโมเดิร์นนะครับ
ว่า ออกมาหรือว่า
ครับนี่
นี่บ่เข้าหาเฟือง
คือเถียงนานะครับ ทรงโมเดิร์นด้านหลังผมที่ที่เกิดเหตุนะครับวัวอายุประมาณแปดปีนะครับน้ำหนักประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้าน ขึ้นจาก สระเรียบร้อย นะครับผม นะฮะตกบริเวณด้านหลังผมเนี่ยครับ นะฮะได้เห็นกันไปแล้วนะครับครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มามีเมื่อคืน